ไม่ว่าจะเป็นการลับจอบ ลับมีด ลับเสียม เสียมที่ขึ้นสนิม เสียมที่ขึ้นสนิมก็สามารถลับให้คมกริบได้ครับ หรือแม้กระทั่งมีดอีโต้ ลับมีดอีโต้เก่าๆให้กลับมาคมครับ ด้วยหินลับมีดที่ใช้ร่วมกันกับสว่านไฟฟ้าครับ เพียงแค่เรามีสว่านไฟฟ้าอยู่แล้ว โดยซื้อเฉพาะหินลับมีดตัวนี้ในราคาไม่ถึง 100 บาทครับ ก็สามารถใช้ลับมีด ลับจอบ ลับเสียม หรือแม้กระทั่งใบมีดตัดหญ้าได้แล้วครับ ใช้ดีบอกต่อเลยครับผม ในราคาไม่ถึง 100 บาท รีบกดเดี๋ยวหมดครับ